โอเค สวัสดีครับ และ topic ที่ผมจะมาชวนคุยในวันนี้นะครับ เพิ่งเกิดขึ้นแบบสดๆ ร้อนๆ เมื่อวานนี้เลยครับ และตอนนี้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะครับ กับโครงการเที่ยวเที่ยวครึ่งๆ อะไรสักอย่างนั้นนะครับ topic ที่เราจะชวนคุยก็คือว่าทำไมทุกครั้งที่รัฐบาลนะครับ ไม่รู้ออกโครงการโน่นนี่นั่นนะครับ ที่ต้องลงทะเบียนหรือว่าทำอะไรสักอย่างผ่านเว็บผ่านแอปอ่ะ มันต้องล่ม ทุกครั้งที่มีต้องมีการลงทะเบียนหรือ something อ่ะ เว็บมันจะล่มทุกครั้งทำไมทำไม อย่างโครงการล่าสุดนี้ครับ เที่ยวไทยคนละครึ่งครับ ผ่านมาประมาณ สี่สิบ ชั่วโมงแล้ว ก็ยังล่มอยู่ครับ เปิดดูหน้าเว็บแป๊บว่ามีคนลงทะเบียนไปแล้วเท่าไหร่นะฮะ refresh แบบสดๆร้อนๆตอนนี้เลย คือเขาเปิดให้ ห้าแสน สิทธิ์นะครับ ตอนนี้สิทธิ์ทั้งหมด สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบหก สิทธิ์ มีคนลงทะเบียนไปไม่ถึง สามพัน คนเท่านั้นที่ลงได้ คือมันผ่านมาประมาณ สี่สิบ ชั่วโมงแล้วทำไมมันยังลงไม่ได้ มันก็เลยเกิด topic นี้เกิดขึ้นว่า เออ จริงๆ แล้วมันเป็นที่อะไรนะ ทำไมถึงมันถึงลงไม่ได้ ซึ่งยอมรับว่าแบบในโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็คือคนด่ายับ คนด่ายับ อันนี้ผมมาเล่าในมุมมองของนักพัฒนาด้วยมุมหนึ่งละกันว่า ถ้าผมเป็นคนพัฒนาแอปนี้เฮ้ยผมมีมุมมองยังไง หรือว่า หรือว่าทำไมแอปนี้มันถึงล่มอ่ะ โอเค วันนี้จะค่อนข้าง real นิดนึงสคริปต์ไม่ต้อง ย้อนกลับไปผมว่าทุกคนเนี่ยเคยเรียนมหาลัยถูกปะตอนเรียนมหาลัยมันต้องมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่จะเกิดเว็บล่มนั่นก็คือการลงทะเบียนเรียนครับ ผมไม่กล้าพูดว่าทุกมหาลัยเว็บจะล่มตอนลงทะเบียนเรียน แต่ผมกล้าพูดว่ามหาลัยส่วนใหญ่จะล่มตอนลงทะเบียนเรียน ลงทะเบียนเรียนปุ๊บเว็บมันจะล่มหรือเว็บเว็บมันจะหน่วงเว็บมันจะช้า something แย่สุดก็คือเว็บมันพังไปเลยก็คือเข้าไม่ได้คือเราต้องเข้าใจว่าไอ้ระบบที่เอาไว้ลงทะเบียนเนี่ยมันหนึ่งปีมันลงทะเบียนหนึ่งครั้งอ่ะบางทีเขาอาจจะแบบไม่ได้อยากที่จะไปลงทุนกับมันมากขนาดนั้น ก็คือหนึ่งปีมันก็ลงทะเบียนแค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ยเราจะไม่ได้ไปอยากไปลงทุนมากขนาดนั้น เทียบกับแบบว่าเดือนทั่วไปวันทั่วไปนอกจากการลงทะเบียนอ่ะคนเข้าก็ไม่ได้เยอะหรอกเข้านิดเดียวมันก็ไม่ล่มหรอก ดังนั้นเราก็เสี่ยงไปล่มตอนที่แบบวันลงทะเบียนก็ช่างมันอะไรอย่างงี้ ผมก็ไปถามหลายมหาลัยอ่ะบางมหาลัยก็แบบเขาเปิดให้สี่ชั้นปีลงพร้อมกันเลยอะไรเงี้ยคนก็จะเยอะ แต่เขาก็จัดการได้ดีนะในหลายมหาลัยนะระบบเขาแบบจัดการได้ดี อาจจะหน่วงบ้างนิดนึงแต่เขาก็จะลงได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบไปตีมีปัญหาตรงที่เออ sec มันเต็มโน่นนี่นั่นนะส่วนมหาลัยที่ผมเรียนมาเว้ยมันมีการแก้ปัญหาที่แบบโคตรฉลาด แก้ปัญหาไม่ได้แก้ปัญหาในฝั่งของการพัฒนาซอฟต์แวร์นะแต่แก้ปัญหาในฝั่งของการ operation น่ะสมมติว่านิสิตในมหาลัยมีสัก สองหมื่นห้าพัน คนนะคือในวันลงทะเบียนนะสองหมื่นห้าพัน คนน่ะจะแห่กันมาลงตุ้ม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 เสร็จแล้วมันก็จะพังครับมหาลัยผมก็เลยมีวิธีแก้ปัญหาที่แบบชาญฉลาดงั้นเราทำไมไม่แบ่งลงทะเบียนเรียนทีละชั้นปีล่ะวันแรกก็ลงปีหนึ่งวันที่สองลงปีสองวันที่สามลงปีสามวันที่สี่ลงปีสี่เท่ากับว่าคนที่จะมาใช้เว็บไซต์ของเราอ่ะจาก สองหมื่นห้าพัน คนมันต้องมาหารสี่ถูกปะเผลอๆเข้าวันละ ห้าพัน คนเนี่ยเฮ้ยมันก็ดูน้อยนะ ห้าพัน คนเอออาจจะพอรับไหวมันก็เป็นการแก้ปัญหาที่ก็ดีนะมันไม่ได้ทำให้เว็บล่มไปเลยแต่มันอาจจะหน่วงนิดนึงแต่สักพักอ่ะไม่เกินชั่วโมงมันก็จะหายทุกคนก็จะลงได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอาจจะมีปัญหาอื่นตามมาแบบว่าเออคนนี้ลงก่อนคนนั้นลงทีหลังแล้ว sec มันเต็มรุ่นน้องมาแย่งรุ่นพี่ลงโน่นนี่นั่นก็ก็ก็เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับไปย้อนกลับมาดูที่ว่าแอปลงทะเบียนต่างๆของรัฐทำไมมันถึงล่มจริงๆถ้าเป็นของเอกชนเองก็อาจจะล่มได้นะแต่เรายังไม่มี case study ที่เอกชนอยู่ๆเปิดแพลตฟอร์มอะไรบางอย่างแล้วทุกคนรุมกันเข้ามาลงทะเบียนอะไรเงี้ยเรายังไม่มี case study นั้นถ้ามันมีมันก็อาจจะล่มถูกปะแต่ว่าเคสที่เราแบบเจอบ่อยๆก็คือ รัฐบาลเปิดแอปโน่นนั่นนี่แล้วลงทะเบียนแล้วมันก็ล่ม วันแรกของการลงทะเบียนอ่ะคนมันจะแห่กันเข้ามา แห่กันเข้ามา แล้วมันก็จะล่มครับ สมมุติว่าเรามีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่งเว้ย อันนี้คือร้านร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน ร้านขายก๋วยเตี๋ยวของลุงตูบแล้วกันนะ ลุงตูบนะ ถ้าผมเป็นลุงตูบอ่ะผมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง ผมจะไปลงทุนในการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน ผมก็ต้องคำนวณก่อนว่าเอ้ยจริงๆแล้วร้านผมควรมีโต๊ะกี่โต๊ะ คนที่จะเข้ามาในแต่ละวันอ่ะจะมีประมาณเท่าไหร่ เอออาจจะสักสิบโต๊ะ ผมเผื่อไว้ สิบห้า โต๊ะแล้วกันนะ ทีเนี้ยในร้านผมอ่ะก็จะมีเก้าอี้ทั้งหมด สิบห้า ตัวนะ อ่ารอบร้านมีเก้าอี้ทั้งหมด สิบห้า ตัว ทีเนี้ยไอ้วันที่มันเปิดลงทะเบียนเว้ย ผมดันไปทำโปรโมชั่น บอกว่าถ้ามาวันแรกกินฟรีชามละบาท คนมันจะแห่เข้ามา คนมันจะแห่เข้ามาแบบเยอะมาก เป็นพันคนอ่ะสิบห้าเป็นพันอ่ะ คือมันเยอะมากๆ คือพันคนมันเข้ามานั่งในร้านนะ มันนั่งไม่ไหวหรอก มันไม่มีที่นั่งหรอก มันแออัดโน่นนี่นั่น สุดท้ายผมเป็นลุงตู่ผมอาจจะแบบกูไม่ขายแม่งละ ก็ได้ไหมคอนเซปต์เดียวกันเลยไอ้แพลตฟอร์มของเราเนี่ยมันอาจจะจำกัดการเข้าได้ของแต่ละครั้งอ่ะที่มันเข้าได้กี่คนกี่คนอย่างเงี้ยมันจำกัด ทีนี้ถ้าคนเข้ามาเยอะๆพร้อมกันมันอาจจะพังได้ วิธีแก้ของลุงตู่คืออะไรครับ สมมติลุงตู่บอกว่าโอเคสิบห้า สิบห้า โต๊ะนะก็คือวันปกติ แต่ลุงตู่คำนวณแล้วว่าเฮ้ยวันปกติเนี่ยสิบห้า โต๊ะโอเค แต่ว่าวันเปิดคนอาจจะเยอะนั้นเราขอเพิ่มเป็น สามสิบ โต๊ะแล้วกันนะจากจากสิบห้า โต๊ะไป สามสิบ โต๊ะโอเค วันเปิดมันก็จะมีโต๊ะทั้งหมด สามสิบ ตัว วิธีแก้ของลุงตู่ก็คือจาก สองพัน คนที่จะเข้ามาเนี่ยเราให้เข้าทีละ สามสิบ คนแล้วกัน กินเสร็จทีละ สามสิบ คนออกไปออกไปออกไปนั่นคือการจัดการอย่างหนึ่ง หรือลุงตู่อาจจะไปเช่าร้านข้างๆนะอีกร้านหนึ่งอ่ะวันแรกเนี่ยเปิดไปเลยสองฝั่งสองฝั่งนี้เข้าได้เลยก็เข้าได้ฝั่งละหกสิบ โต๊ะสองฝั่งรวมกันก็เป็น หกสิบ โต๊ะก็มีวิธีจัดการเยอะแยะนะครับที่จะให้คนทั้ง สองพัน คนเนี่ยได้กินก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าไอ้ร้านข้างๆเนี่ยมันเป็นการเช่านะเราอาจจะเช่าแค่เช่าแค่วันเดียวฝั่งร้านประจำเนี่ยเราจะเช่าเป็นรายเดือน วิธีแก้ปัญหาก็ดูเหมือนจะง่ายนะ แต่ถ้าลุงตู่บอกว่าโอเค ถ้าฉันรู้ว่าคนจะเข้าร้านฉันเยอะไอ้ร้านเดิมเนี่ยของฉันน่ะฉันขยายไปเลยให้มี หกสิบ โต๊ะคำถามคือลุงตู่ควรจะทำไหมอาจจะไม่ควรทำเพราะวันปกติลุงตู่จะรับคนอยู่ที่ สิบห้า โต๊ะเท่านั้น ดังนั้นการขยายไปเป็น หกสิบ โต๊ะอาจจะใหญ่ไป พื้นที่กว้างไป จองพื้นที่ใหญ่ไป คอสเยอะไป ดังนั้นน่ะวันปกติลุงตู่จะใช้แค่ สิบห้า โต๊ะ มันก็ไม่ควรที่จะไปจอง หกสิบ โต๊ะ ถ้าดังนั้นเรากลับมามองดูว่า เอ้ยทำไมวันแรกของการลงทะเบียนเว็บมันต้องล่มวะทำไมวันแรกของการลงทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องเข้าไม่ได้ มันต้องแบบช้า มันต้องโหลดโน่นนี่นั่น มันมีโอกาสเป็นไปได้ เพราะว่าคนแห่กันเข้ามาไง ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ ตอนที่ผมยังเรียนอยู่ ตอนที่ยังไม่ได้เป็นนักพัฒนาแล้วกันนะ ก็จะบ่นว่า เฮ้ย มันทำให้ดีเลยทีเดียวไม่ได้หรอวะทำไมมันทำให้แบบนี้โน่นนี่นั่นไม่ได้หรอวะ ให้มันแบบราบรื่นเลยไม่ได้หรอวะ แต่พอมาเป็น มาเป็น dev เองอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ช้านิดนึงก็รอไปสิ รีบอะไรเล่า ก็รอไป แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เข้าได้ขอแค่โปรแกรมไม่บั๊กก็พอแล้ว หรือว่าแบบบางทีไปกดเว็บคนอื่นแล้วเจอบั๊กอะก็เออมันก็เกิดขึ้นได้แหละเพราะเราก็ไม่ได้มั่นใจว่าโปรแกรมเราจะไม่บั๊กเลยหรอวะเราก็ไม่ได้มั่นใจว่าเว็บที่เราเขียนมามันจะไม่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ดังนั้นคลิปนี้ผมไม่ได้ต้องการจะมาว่าว่าไอ้คน dev อ่ะมันมัน dev ได้ไม่โอเค หรือโน่นนี่นั่นนะไม่ได้มีเจตนานั้นนะแต่เราอยากให้เห็นมุมมองในหลายๆมุมแล้วกันคำถามที่ผมเชื่อว่าทุกๆ คนต้องเกิดขึ้นนะคำถามที่ทุกๆ คนอยากจะถามเลยนั้นทำไมเราไม่ทำออกแบบให้มันแบบว่ารับคนได้เยอะๆทีเดียวเลยล่ะสาเหตุที่เราไม่ทำแบบนั้นเพราะมันแพงมันมี cost ถ้าเราสร้างเซิร์ฟเวอร์ให้รองรับคนแบบเป็นล้านคนตลอดเวลาพร้อมรับหนึ่งล้านคนเข้ามาก็คือพร้อมตลอดเวลา มันก็จะเปลืองงบประมาณ เปลืองงบประมาณแบบเยอะมากๆ เพราะหลังจากวันแรกคนก็หายไปแล้ว ผมขอยกตัวอย่างโครงการครึ่งครึ่งคนคนเนี่ย คนครึ่งคนอะไรนี่แหละละกันนะ สมมุติว่าผมมีชาวบ้านจะยืนอยู่ฝั่งซ้าย ลายมืออาจจะแบบนิดหนึ่งนะ และฝั่งที่เราต้องไปลงทะเบียนเนี่ย เราบอกว่าฝั่งนี้ฝั่งขวามือของเราเนี่ย เราเปิดให้ลงทะเบียน อันนี้เป็นโต๊ะลงทะเบียนนะ ฝั่งนี้เป็นโต๊ะลงทะเบียนนะแอดมิน ฝั่งนี้เป็นชาวบ้านตาดำๆ ผมออกโครงการหนึ่งโครงการชื่อโครงการว่าครึ่งคนเที่ยว ชื่อโครงการแม่งเท่ว่ะ ผมกำหนดกติกาว่าผมอะมีตั๋วนะ ตั๋วก็คือให้ลงทะเบียนน่ะได้ที่ ห้าแสน คน ใครที่ลงก่อนก็จะได้รับสิทธิ์ก่อน อันนี้ตรงกลางนี่คืออะไร ตรงกลางนี่คือแม่น้ำครับ คำถามคือแล้วผมจะข้ามไปลงทะเบียนได้ยังไง อ่า ผมก็เลยบอกว่าวิธีที่คุณจะข้ามมาลงทะเบียนในฝั่งนี้ได้นั่นก็คือคุณโหลดแอปพลิเคชันของผมดิครับ แอปพลิเคชันของผมคืออะไรครับ คือสะพานครับพี่ นี่สะพานข้ามแม่น้ำทุกอย่างมันก็ดูง่าย ฉันก็แค่โหลดแอปพลิเคชันนี้มา เสร็จแล้วฉันก็ลงทะเบียน ลงทะเบียนฉันก็ได้รับสิทธิ์ ขั้นตอนมันง่ายมาก แค่นี้ คำถามแรก วันแรกอ่ะอาจจะมีคนเข้ามาในนี้ห้าแสนคน แต่วันอื่นๆอาจจะเข้ามาวันละพันสองพันหมื่นสองหมื่นไม่รู้นะ เข้ามาเท่าไหร่ วันแรกอาจจะมีคนเข้ามาห้าแสนคน คำถามแรก ถ้าคุณเป็นคนลงทุนน่ะ คุณจะสร้างสะพานแบบไหนครับ คุณจะสร้างแบบฐานรากใหญ่ๆเลยให้มันรองรับคนข้ามได้ทีหนึ่งห้าแสนคนเลยไหม หรือคุณจะสร้างสะพานเล็กๆ หรือคุณจะสร้างสะพานขนาดไหน สะพานเนี่ยมันมีข้อจำกัด ถ้าเราจะสร้างใหญ่ มันจะใช้งบประมาณเยอะ แต่ถ้าเราสร้างเล็กไปงบประมาณมันใช้น้อยจริง แต่คำถามคือในวันปกติ นอกจาก ห้าแสน คนวันแรกนะ คนจะเข้ามาเท่าไหร่แล้วเราจะให้คนเหล่านั้นข้ามสะพานมาได้ไหม ในวันแรกทุกคนต้องข้ามมาลงทะเบียนกันก่อนหนึ่งครั้งนะ และวันอื่นๆ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้โครงการนี้ เราต้องข้ามมาเพื่อมาใช้โครงการนี้เหมือนกัน สิ่งที่เราจะคิดเลยคือว่าเราต้องมาดูว่าไอ้วันปกติเนี่ยคนน่ะจะข้ามสะพานนี้กี่คน สมมติผมตั้งอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คนแล้วกัน วันปกติคนจะเข้าข้ามสะพานนี้ หนึ่งหมื่น คน ดังนั้นสะพานของผมเนี่ยต้องรองรับ หนึ่งหมื่น คนที่ข้ามต่อวัน ถ้าเป็นต่อครั้งก็อาจจะครั้งละร้อยคนเป็นต้น ครั้งละร้อยคนเป็นต้น เออ สะพานที่ข้ามได้ร้อยคนมันดูเล็กลงมานะ แต่สะพานที่ข้ามได้ ห้าแสน คนเนี่ยมันดูใหญ่เกินไป ดังนั้นจากร้อยคนผมเผื่อแล้วกัน ผมเผื่อให้ข้ามได้สักพันคน ถ้าผมสร้างสะพานเนี่ยที่มันข้ามได้ หนึ่งพัน คนอ่ะ ในวันแรกอ่ะ ห้าแสน คนเนี่ยมันข้ามไม่ได้อยู่แล้ว คำถามแรกก่อนที่เราจะสร้างสะพานคือเราต้องมารู้ก่อนว่ามันจะมีคนข้ามสะพานนี้กี่คน เรารู้อยู่แล้ววันแรก ห้าแสน คนมาแน่ๆแต่ทีนี้คำถามต่อมาคือไอ้สะพานที่เราจะสร้างเนี่ยมันควรจะ เป็นขนาดเท่าไหร่ ไม่รู้ขนาดเท่าไหร่ แต่มันก็มีวิธีจัดการอื่นนะ เราอาจจะไปเช่าสะพานข้างๆ ข้างๆเขามีสะพานปล่อยเช่าอยู่ เออ วันแรกเราอาจจะไปเช่าสะพานข้างๆด้วย ให้คนสามารถข้ามได้เลย เข้ามาปุ๊บข้ามสะพานไหนก็ได้ ข้ามไปเลย ข้ามไปเลย แบบนี้ก็ได้ มันก็จะมีวิธีแก้ปัญหาหลายวิธีอยู่ แล้วกลับมาที่คำถามแรก ไอ้สะพานแรกเนี่ย สะพานหลักของเราเนี่ยเราจะสร้างให้มันใหญ่ขนาดไหน ตอนนี้เราจะเริ่มมองเห็นภาพแล้ว ในตอนที่เขาสร้างสะพาน สะพานมันได้มันใหญ่ไม่พอ ห้าแสนคนมา มันจะข้ามทีเดียวเลยไม่ได้ มันต้องทยอย ทยอย ทยอย ข้าม ข้าม ข้ามไป ค่อยๆข้าม เดี๋ยว ห้าแสนคนก็ข้ามเสร็จ แต่ตอนนี้ผ่านมาประมาณ สามสิบ ชั่วโมง มันมีคนข้ามสะพานไปได้แค่ สามพัน คน มันก็เลยจะเกิดคำถามว่าไอ้ สามพัน คนนี้มันน้อยเกินไปไหม การยกตัวอย่างแบบนี้อาจจะไม่ได้ถูกในเชิงเทคนิคทั้งหมดหรอกนะ แต่ว่าในวันลงทะเบียนจริงอ่ะ คือสะพานมันดูมันดูเก่าไปไง เราจะข้ามข้ามฟากกับบางทีแบบมันไกล ถ้าเราเอารถมาวิ่งอยู่ด้านบนเนี่ยโน่นนี่นั่นอ่ะ มันเกิดการจราจรโน่นนี่นั่นที่เราต้องมา manage เราข้ามด้วยเรือดีปะสปีดโบ๊ทแล้วกัน เรือว่ายังไงล่ะทีนี้ ยากเลย อ่ะ เรือแล้วกัน สปีดโบ๊ทของเรา สปีดโบ๊ทของเราคืออะไร ตอนนี้ผมแทนด้วยเป็นแอปแล้วกันนะ ส่วนสะพานเนี่ยแทนด้วยเป็นเว็บ เฮ้ย ทุกคนโหลดแอปมา เราจะข้ามด้วยสปีดโบ๊ท เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราโหลดแอปมาเราอาจจะได้ใช้ในเรื่องต่อๆไปนะ ไม่ว่าจะเป็นการยืนยันตัวตนโน่นนี่นั่นนะ มันน่าจะมีการยืนยันตัวตนนะในการเข้าแรกๆ แต่ผมไม่ทันหรอกตอนนั้น มันปิดไปแล้ว ผมไม่ได้ใช้ ทีนี้การข้ามสปีดด้วยสปีดโบ๊ทมันต้องเร็วกว่าถูกปะมันต้องง่ายกว่าเร็วกว่า และเราอาจจะได้ใช้แอปนี้อีกเรื่อยๆไง เวลาตอนที่เราไปเที่ยวโน่นนี่นั่นน่ะทุกคนจะมีสปีดโบ๊ทเป็นของตัวเอง แล้วเปิดเราเปิดแอปแอปขึ้นมาเว้ยแอปสปีดโบ๊ทมันก็มีคนบ่นกันบ่นกันเยอะมาก ถ้าผมขึ้นสปีดโบ๊ทตัวนี้ละความคาดหวังของผมคืออะไรสปีดโบ๊ทต้องพาผมข้ามแม่น้ำเพื่อไปลงทะเบียนถูกไหมครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ที่นี่เราไม่ทำกันแบบนั้นสปีดโบ๊ททำยังไงฮะสปีดโบ๊ทขึ้นมาเลย ทุกคนขึ้นสปีดโบ๊ทผมก็โหลดโหลดแอปมาเลย ทุกคนขึ้นสปีดโบ๊ทละโอเคเฮียผมพร้อมละเฮียออกเลยครับ ออกเรือเลยครับ ทุกคนเกาะแน่นๆนะใส่เสื้อชูชีพนะทุกคนขึ้นสปีดโบ๊ทมันไม่เหมือนขึ้นสะพานนะเว้ยสะพานมึงก็สะพานก็แค่ขึ้นรถข้ามสะพานไปสปีดโบ๊ทต้องระวังนะทุกอย่างต้อง safety นะเสร็จแล้วเราก็ขึ้นสปีดโบ๊ทสปีดโบ๊ทพาเราไปไหนครับสปีดโบ๊ทแทนที่จะพาเราข้ามฝั่งนี้ เราไม่ทำกันแบบนั้นสปีดโบ๊ทพาเราไปครับ พาเราไปที่สะพานครับ แล้วให้เราข้ามผ่านสะพานคำถามคือแล้วคุณจะให้ผมลงสปีดโบ๊ททำไมผมเดินไปขึ้นสะพานเลยไม่ง่ายกว่าหรอครับ เฮ้ยมันเสียเวลาไหมที่ผมต้องลงสปีดโบ๊ทที่ผมต้องไปใส่เสื้อชูชีพโน่นนี่นั่นน่ะตอนนี้อ่ะคือแอปพลิเคชันอ่ะอาจจะเกิดปัญหาบางอย่างนะที่สปีดโบ๊ทอาจจะแบบมีปัญหาน้ำมันใกล้หมดโน่นนี่นั่นข้ามข้ามแม่น้ำไม่ได้ตอนนี้ข้ามไปใกล้ๆก่อนผมโหลดแอปมากดเข้าไปปุ๊บมันให้เข้าที่เว็บแล้วก็ลงทะเบียนผ่านเว็บนี่เป็นไงสุดท้ายเราก็วิ่งมาข้ามสะพานกันและกลับมามันมีประเด็นอีกเรื่องนึงคือผมเจอพี่คนหนึ่งแชร์ไว้คือพี่คนนั้นเขาแคปรูปมาน่าจะเป็นรูปผ่านเว็บประมาณนั้นคือไอ้สปีดโบ๊ทเนี่ยอย่างที่ว่าไอ้สปีดโบ๊ทเนี่ยมันพาเราไปขึ้นสะพานถูกปะ แล้วมันมีอยู่รูปรูปหนึ่งที่สปีดโบ๊ทนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณข้ามสะพานนี้ไม่ได้เพราะคนมันข้ามเยอะนั้นคุณมาข้ามอีกสะพานหนึ่งไหม ก็คือ ดับเบิลยู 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 ไทยคนละครึ่ง ดอท คอม คุณมาข้ามสะพานนี้ไหม ไทยคนละครึ่ง ดอท คอม อืมอันนี้คืออีกสะพานหนึ่งนะเฮ้ยถ้าเกิดว่าคุณข้ามสะพานหลักไม่ได้ดังนั้นคุณมาข้ามสะพานรองปะนี่สะพานรองอยู่ตรงนี้มันก็จะบอกที่อยู่นะก็คือที่อยู่เว็บมาข้ามสะพานรองปะสะพานรองอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยคือสะพานรองของเราทุกคนก็อาจจะแห่กันไปไม่ขึ้นละสะพานหลักเดี๋ยวไปสะพานรองแล้วกันไปสะพานรองแล้วกันทุกคนก็จะแห่กันมาครับแห่กันมาที่สะพานรองแต่คำถามคืออะไรรู้ป่ะไอ้สะพานรองตัวเนี้ยมันยังไม่มีสะพานครับไอ้สะพานตรงเนี้ยแน่นอนมันต้องมีพื้นที่ตรงนี้แล้วมันก็ต้องมีสะพานถูกปะสะพานมันหายไปไหนครับก็คือไอ้โดเมนเนี่ยโดเมนของเว็บตรงนี้มันยังไม่ถูกจดไอ้ที่ที่จะทำสะพานเนี่ยยังไม่มีคนเป็นเจ้าของแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีการโจรกรรมข้อมูลเกิดขึ้นมันจะมีคนมาสร้างสะพานปลอมไว้ที่นี่สะพานปลอม เพื่อเอาข้อมูลของเราไปได้ในเคสแบบนี้ครับมันสามารถมีคนที่มาสร้างสะพานปลอมนะครับก็คือสะพานที่แบบเหมือนของจริงเลยคือเข้าหน้าเว็บมาเนี่ยแยกไม่ออกว่าเป็นของจริงหรือของปลอมต่างกันแค่ชื่อสะพานด้านบนเมื่อเราไม่รู้ว่าเป็นของจริงหรือของปลอมเรากรอกข้อมูลกรอกบัตรประชาชนทุกอย่างไปกด submit เรียบร้อยครับเขาดึงข้อมูลไปเก็บไว้เรียบร้อยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้และพี่คนนี้ก็เลยกลายเป็นหัวแถวครับพี่คนนี้ก็เลยไปซื้อที่ดินตรงนี้ไว้ไม่แน่ใจว่าพี่เขาซื้อมาเท่าไหร่นะแต่พี่เขาประกาศขาย หนึ่งแสน บาทพี่เขาโพสต์ประมาณแบบว่าเฮ้ยเงินมันอยู่ในอากาศเนี่ยเนี่ยผมได้เป็นหัวแถวแล้วใช่ครับพี่ได้เป็นหัวแถวแล้วคือผมไม่รู้ว่ามันคือข้อผิดพลาดของการแสดง label ที่ก็คือคือคือบอกผ่านผิดอะบอกที่ที่จะต้องไปขึ้นสะพานผิดหรือว่าบอกถูกแล้วแค่ผมยังไม่ได้ไปซื้อที่ตรงนั้นที่จะทำสะพานไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบไหนขึ้นโอเคกลับมาที่ประเด็นของเรานะครับกลับมาที่สะพานหลักของเราสะพานหลักนะณตอนนี้คนที่ข้ามสะพานไปได้มีน้อยมากก็คือคนที่ลงทะเบียนได้มีน้อยมากฝั่งนี้ก็คือจะมาลงทะเบียนคนที่ข้ามไปลงทะเบียนได้มีน้อยมากถ้าสะพานของผมรองรับการข้ามแต่ละครั้งได้ที่ ห้าพัน คนนะแล้วผมมีคนที่จะข้ามอยู่ ห้าแสน คนแปลว่าผมให้คนน่ะข้ามทีละ ห้าพัน ห้าพัน หนึ่งร้อย รอบก็จะข้ามเสร็จแล้วถูกปะเออมันก็ดูง่ายดิค่อยๆข้ามไปทีละทีละ ห้าพัน ห้าพัน มันก็จะข้ามเสร็จแล้วถูกปะแต่ประเด็นคือคำถามแรกนะค่าสะพานนี้รองรับได้ ห้าพัน จริงไหมและคำถามที่สองไอ้สะพานนี้มันสร้างเสร็จแล้วหรือเปล่า สะพานนี้มันไม่ได้พังใช่ไหมณตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่หลายๆคนสันนิษฐานคือไอ้สะพานนี้มันพังสะพานนี้มันไม่ได้เชื่อมกันมันตัดขาดมันสร้างไม่เสร็จมันอาจจะมีจุดที่สร้างเสร็จอยู่เล็กๆนิดนึงต่อให้สะพานฝั่งนี้ขึ้นมา ห้าพัน คนแต่จริงๆคนที่ข้ามได้ตรงนี้ห้าคนหรือเปล่าสะพานนี้มันสร้างไม่เสร็จหรือเปล่าก็เลยเกิดคำถามนี้ขึ้นมาเพราะมีคนก็ไปกดแล้วมันก็เจอบั๊กโน่นนี่นั่นนะที่เขาบอกว่ามันสร้างไม่เสร็จนะคือมันไม่ส่ง โอ ที พี มาครับมันไม่ส่ง โอ ที พี มาปัญหาของมันตอนนี้คือมันไม่ใช่ว่าเว็บช้าเว็บโหลดที่แบบทั่วไปที่เราเราเจออยู่แล้วโอเคเว็บช้าโน่นนี่นั่นซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่ก็เกิดขึ้นก็ยอมรับได้แต่ปัญหาตอนนี้คือมันลงไม่ได้เพราะมันพังสะพานมันพังหรือเปล่าสะพานมันพังหรือเปล่าที่มันลงไม่ได้เนี่ยเขาก็เลยเกิดการถกเถียงประเด็นนี้ขึ้นมาครับทำให้ในกลุ่มโปรแกรมเมอร์ต่างๆนะครับเดือดมากเขาคือแบบโหยับอะถ้าผมเป็นคน dev ก็คือผมน้อยอะครับถ้ามองในอีกมุมหนึ่งมุมของคนสร้างสะพานเองผมเข้าใจว่าแอปตัวนี้แอปตัวนี้มันไปต่อ เอ พี ไอ ก็คือมันไปเชื่อมต่อกับแอปตัวตัวอื่นอะอีกเยอะแยะเลย ผมเดาว่านะมันไปเชื่อมเยอะแยะเลย ตอนที่ลงทะเบียนต้องไปเชื่อมโน่นนี่นั่น และทีเนี้ยไอตัวแอปของมันอาจจะไม่ได้พัง แต่ตอนที่มันไปเชื่อมกับคนอื่นอ่ะมันพังของคนอื่นอาจจะพัง แต่ขณะที่คนใช้คนใช้แอป คนใช้แอปนี้อยู่อ่ะเขาก็เลยคิดว่าโอ้แอปนี้พัง จริงๆ อาจจะเป็นแอปอื่นพังก็ได้ อาจจะเป็น เอ พี ไอ เส้นอื่นที่คนอื่นทำพังก็ได้นะครับอ่าอันนี้ก็ให้ความเป็นธรรม หรือระบบมันไม่เสร็จจริงๆ ก็คือโดนกดดันเรื่องไทม์ไลน์ต่างๆ ต้อง launch product แล้วเวอร์ชันแรกต้องออกมาแล้ว หรือมันไม่เสร็จจริงๆ เห็นใจ dev นะ ถ้าผมเป็น dev ระบบนี้อ่ะคือ ไอ้สี่สิบแปด สี่สิบ กว่าชั่วโมงที่พวกคุณรอ เป็น สี่สิบ ชั่วโมงที่ผมไม่ได้นอนเหมือนกันอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วคำถามคือไอ้ไอ้เคสอย่างเงี้ยมันควรแก้ยังไง สิ่งแรกเลยนะ ไปทำสะพานให้เสร็จซะก่อน แล้วค่อยๆลงค่อยๆลงก็น่าจะหมดอืมตอนนี้ก็ยังเข้าไม่ได้ผมก็ยังลงไม่ได้นะ กดเข้าไปมันก็ลงไม่ได้ มันก็ขึ้น error นู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มเลย บาง error คือแบบ error ที่ user ทั่วไปอ่ะคนคนคนใช้งานทั่วไปไม่เข้าใจ ขึ้นขึ้นขึ้นมาเลยแบบคืออะไร กดไปรออีกหนึ่งนาทีรออีกหนึ่งนาทีคืออะไรอะไรเงี้ยหลังจากที่เปิดตัวแอปตัวนี้คนด่ากันยับอะไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้งานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ dev เองโปรแกรมเมอร์เองก็คือด่ากันยับยับอย่างที่ผมไปเจอมาอย่างหนึ่งนะครับที่ dev เขาก็บอกกันว่าง่ายที่สุดอย่างหนึ่งนะที่เขาสันนิษฐานว่าไอ้สะพานตัวนี้มันไม่เสร็จเพราะอะไรรู้ปะคืออย่างง่ายสุดอะมันมี text field text ตัวหนึ่งอะที่เราเอาไว้กรอกรหัสบัตรประชาชนอะจริงๆ การกรอกรหัสบัตรประชาชนเราสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าไอ้เลขที่เขากรอกมาเป็นบัตรประชาชนอะเป็นเลขที่ถูกต้องหรือไม่ เขาจะกรอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่รู้เรียงมั่วๆไปก็ได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เช็ค อย่างน้อยสุดเราก็ควรเช็คเรื่องนี้หรือเปล่าที่แบบง่ายๆสุดอะคือมันควรเช็คหรือเปล่าว่าไอ้ที่เขากรอกมาเนี่ยเป็นรหัสบัตรประชาชนจริงหรือเปล่า ก็เลยเกิด topic ที่แบบคือคือยับอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครเป็น dev ก็อย่าไปอ่านนะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกัน นี่นี่มันมีมันมีมีคนมาคอมเมนต์นิดหนึ่งแล้ว กดแล้วเด้งเข้าเว็บแล้วจะทำแอปเพื่อ คือคือใจจริงผมเข้าใจว่าเขาจะให้ลงทะเบียนผ่านแอปไปเลย เพราะว่าดีไซน์ของเว็บอะมันก็คือดีไซน์ให้กับ mobile ใช้ด้วย เออ น่าจะทำเป็นแอปไปเลย แต่ทีนี้แอปน่าจะแบบมีปัญหาหรือเปล่า ก็เลยเปิดให้ใช้ผ่านเว็บไปก่อน เดาว่านะ แล้วมันมีอีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่า เอ้ย โครงการแบบนี้โครงการแนวๆเนี่ยเขาเปิดให้ลงทะเบียนหลายรอบแล้วนี่ รอบก่อนๆไม่เห็นมีปัญหาทำไมรอบนี้มีปัญหา เราจะไปฟังคนอื่นพูดไม่ได้ เราต้องมาฟังรัฐมนตรีของเราว่ารัฐมนตรีของเรานั่นว่าอย่างไรกับการเว็บล่ม แล้วรัฐมนตรีบอกว่าการที่เว็บล่มเนี่ยมันสะท้อนถึงคนอยากเที่ยว ใช่ปะใช่ปะเว็บล่มแปลว่าคนอยากเที่ยวไง เออ เออแต่แต่ผมยังลงไม่ได้ไง เดี๋ยวผมจะรอดูตอนที่เอ่อตัวเลขอ่ะมันลดฮูบก่อนสี่แสนเนี่ยมันลดปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมค่อยลงตอนนั้นแหละ คือผมกรอกหลายรอบ ผมกรอกกรอกกรอกกว่าจะกรอกครบปุ๊บกด submit ไม่ได้ เปิดใหม่กรอกกรอกกรอก submit ไม่ได้กรอกหลายรอบมากจนจนจนไม่อยากกรอกแล้วตอนเนี้ย โอเค เดี๋ยวเรารอดูเขาแล้วกันนะว่าแบบว่าจะเป็นยังไงต่อนะ ดังนั้นถ้าครั้งหน้าที่เจอเว็บล่มนะครับ ก็กดเบาๆหน่อยนะครับ ค่อยๆกดนะ เดี๋ยวมันบั๊ก บาย เจอกัน